ก็สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมากเลย ก็ในช่วงที่ไม่ค่อยได้ว่างนะคะ ก็ผ่านมาประมาณหนึ่งปีเนาะก็ไม่ได้ทำคลิปออกมาเลยเป็นคลิป reaction นะคะ ก็ช่วงนี้ก็ปิดเทอมพอดี ก็เลยแบบว่าได้ไปเช็คว่ามีวงไหนเนี่ยเขาได้ออก M อ่า เอ็ม วี ออกมาใหม่บ้างนะคะ ก็คือจะมีเป็นน้องๆ NCT 127 นะคะ จากค่าย SM นั่นเองก็ได้ติดตามน้องๆมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เห็นว่ามี teaser ใหม่ มีรูปอะไรอย่างเงี้ยออกมาใหม่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจบอยแบนด์บอยแบนด์ยุคใหม่เนาะเอ่อบอยแบนด์ยุคใหม่ที่แบบมีการเต้นที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็คอนเซ็ปต์หลาย ๆ อย่างในตัวที่แบบ launch ออกมาให้ดูตาม Facebook อะไรเงี้ยมันก็ดู โอ้โห แบบว่าน่าสนใจมากจริง ๆ วันนี้ก็เลยจะมาดู เอ็ม วี ของน้อง ๆ กันนะคะ เอ็ม วี ของน้อง ๆ เนี่ยก็เพิ่งออกตอนประมาณ สี่โมงนะคะ ตามเวลาของไทยนั่นเอง มาดูกันดีกว่านะคะว่า เอ็ม วี CHERRY BOMB ของน้อง ๆ NCT 127 เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ดูเลยค่ะ เอ้ยชุดที่เป็นลายทหารสวยมาก ดำ ดำแดงขาวหรือหรือน้ำเงินแดงขาวอืมจอนนี่ <laughs> ใจยอนคือดีอ่ะ แต่ตาแบบ ตาพุ่งไปที่จอนนี่ก่อนเลย อืมน้อง คือน้อง น้องเป็น เป็นแรปเปอร์แบบเหมือนแรปเปอร์แม main main ของ NCT ไปแล้วอ่ะ อืมคุณอิว อือหือ อ่า เออคุณจอน อืม <laughs> ร้องแค่นี้ก็กรีดร้องได้นะคะ อือหือ คุณอิวดีมากเลยอ่ะ เออ น้องเป็น main rap จริงๆอ่ะ ไปอยู่ unit ไหนก็แรป โอ้โห โอ้โห เออออกมาแค่นี้ก็ <laughs> คุณจอน รู้สึกว่า เอ็ม วี จะดูมีความเป็นดิบดิบ ดิบดิบๆอยู่นะคะ เพราะว่ามันเออมันดูดิบดิบอ่ะ อ่าเฮ้ยท่อนนี้ดี อืม อืม <laughs> ชอบฉากนี้มากเลยที่มันเป็นผ้าผืนใหญ่ มันมันดูทำให้แบบดูศิลปินมันโดดมาก เออ ดูมีความเป็นอนิเมะด้วยเนาะ แล้วก็น่าจะเป็นเป็น feel Air Force Boy เนาะเพราะว่าข้างหลังดูมันเป็นเครื่องบินหมดเลย Air Force Boy อะไรเงี้ย เออ น้องมาร์คร้องเยอะเว้ย อืม พออ่ะ เออ สวยเว้ย SM ทำดี อืม มีความดิบนะคะ เนี่ยเห็นปะสังเกตปะ NCT จะเป็นวงที่เต้นแข็งแรงแข็งแรงมากๆท่าเต้นจะแบบไม่เหมือนวงไหนเลยนะคะ มีท่าเต้นที่ดีมากๆ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสุดๆ อืม <laughs> คนหล่อนอนโซฟานะคะ ออกมาแค่นี้ก็กรี๊ดได้เว้ย อืมอืมกราฟิกสวย ส่วนตัวนี้ก็ชื่นชมแบบ ความแบบเขาเรียกว่าไง create เนาะของแบบพวกครีเอทีฟของ SM มาก เพราะว่าโห เอ็ม วี แต่ละตัวมันคิดมาดีจริงๆ อ๋อ CHERRY Bomb คือแบบแปลเป็นไทยก็แบบ ระเบิด CHERRY ป่ะ เออเนี่ย ระเบิด CHERRY เธอ เออเออเออท่อนนี้ดี นานานา SM คือไม่ใช่ SM หรอกเพลงเกาหลีส่วนใหญ่อะจะชอบมีท่อนที่เป็นซ้ำๆเพื่อทำให้เราแบบจำได้ เฮ้ยแกแอนิเมชันมันดีมากแล้วคือ มันดีมากจริงๆแล้วก็ เอ็ม วี ตัวเนี้ยของน้องๆ รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างจากคนอื่นๆนะคะ เพราะว่าดูเป็นแบบเป็นอะไรใหม่ๆอะแบบไม่ใช่อะไรเก่าๆที่เราเคยดูมาแล้วตาม เอ็ม วี ของศิลปินอื่นๆนะคะ ก็ในเรื่องของกราฟิก หรือว่าตัว เอ็ม วี หรือว่าจะเป็นตัวคอนเซปต์ของน้องๆดูแบบเอ้ยดูแข็งแรงมาก มันดูเข้ากับน้องๆมาก ถึงแม้ถึงแม้ว่าคุณจอนนี่จะได้ร้อง นิดนึงก็ไม่เป็นไร แต่ก็โอเค รู้สึกว่าซุนซอนนี่ดีมาก คือน้องมาร์คเนี่ยประทับใจในทุก unit ที่นางแบบว่าไปร้องแรปให้ คือนางแรปดีมากๆจริงๆ ไม่รู้จะพูดไง คือน้องแรปดีมากๆ แล้วก็มีท่อนติดหูเนาะที่เป็นแบบเอกลักษณ์ unique ของเอ่อเพลงเกาหลีก็คือจะมีท่อนแบบซ้ำๆคำซ้ำๆให้เรารู้สึกว่าเพลงนี้มันติดหูเราเนี่ยท่อนท้ายๆก็จะเป็นนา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 ใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าฟังไม่ผิดรู้สึกว่ามันติดหูอะแล้วก็คำว่า CHERRY BOMB นี่ก็ตรงตัวเลยอะระเบิด CHERRY อะแบบมีระเบิด CHERRY อยู่ใน เอ็ม วี ก็สำหรับ เอ็ม วี นี้นะคะ เอ็ม วี ของน้องๆ NCT หนึ่งสองเจ็ด นะคะ CHERRY BOMB ถือว่าเป็น เอ็ม วี ที่ดีมาก แล้วก็เป็น เอ็ม วี ที่รู้สึกว่าให้ความแปลกใหม่นะคะในในในสไตล์ที่แบบแตกต่างจากวงวงต่างๆของของเกาหลีนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี ของน้องๆ ถ้าใครดูแล้วก็อย่าลืมเม้นความรู้สึกกันใต้คลิปด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย